โอ้กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับ Set of Halloween นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่ผมเคยเจอมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับ online dating ใช่ ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ online dating ก็คือผมไปเล่น map Brookhaven ใช่ไหม ผมไปเล่นปุ๊บ มาเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง คือผมเข้าไปเล่นใช่ไหม ผมเข้าไปเล่นเสร็จปุ๊บผมก็เจออะไรบางอย่างผิดปกติ เคยเจอคนไทยสร้าง online dating บอกงูงี้งูงี้นี่คนแฟนฉันนี่คนที่ซอยเรา ผมไม่ไหวนะ ผมขอร้องเลยแหละ อย่าทำให้เกิด online dating เพราะผมไม่ชอบ ใครๆก็ไม่ชอบหรอก ขนาดเพื่อนผมยังไม่ชอบเลย ผมบอกเพื่อนผม ใครอยากให้ map Brook ผมบอกเพื่อนผม ใครอยากให้ map Brookhaven โดนลบไปบ้าง เพื่อนผมตอบมาคนแรกเลยครับ ชื่อภูมินะครับ ภูมินันนะครับ ภูมินันยาวิชัยอยู่โรงเรียนดาราอยู่กับผมนะ เขาก็บอกไว้ว่า ใช่ คลิปคือผมจะ เตือนไว้ก่อนเลย คลิปนี้มีเนื้อหา ไม่เหมาะสม อย่าดูเลยนะ อย่างน้อยก็ดูก็ได้ ติดตามผมด้วย มุ้ย กลับเข้าเรื่องต่อ คือผมไป อันนี้ใช่ไหมผมไปเล่นแบบ Brookhaven แล้วถามเพื่อนว่าในช่วงวิชาเรียนออนไลน์ใช่ไหมผมเข้าไปถามเพื่อนว่าใครอยากให้ map Brookhaven โดนลบไปบ้าง เพื่อนผมเสนอคนแรกเลยชื่อภูมินันยาวิชัยใช่ไหมเพื่อนผมก็เสนอไปเสร็จปุ๊บคือ เพื่อนผมมันก็เล่าว่า อย่าให้โดนลบมาเลยคือ กูแม่งเข้าไปเล่นใช่ไหมเจอแต่ online dating อ่ะ ผมก็บอกไปว่าใช่เหมือนกัน ผมบอกไปปุ๊บ เพื่อนมันก็ใส่ต่อรัวๆเลยตอนนั้นผมจำไม่ได้มันหลายเดือนละ กลับเข้ามาที่ กลับมาทางฝั่งผมบ้างนะ คือผมก็บอกไปว่าเดี๋ยวมันก็โดนลบไปเอง เพื่อนผมก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนลบตอนไหนนะ ผมก็เลย มากลับเข้ามาเหตุการณ์อีกรอบเอ้ยทำไมครับผม อ้าว ไม่ได้เขียนบทมา คือผมก็ไปเล่นตามปกตินี่แหละผมเข้าไปเล่นปุ๊บผมก็เจอกับ คนไทย ตอนแรกๆผมก็เล่นไปแบบสบายๆใช่ไหมผมมานั่งพักสักผมมาเล่นแบบนั้นสัก1 ชั่วโมงสร้างบ้าน เล่นเดินเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยผมเพราะผมไปเล่น King Legacy เนาะเราไปลงดันเนาะ มันเหนื่อยเนาะ พอมันเหนื่อยเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เข้าไปเล่น map Brookhaven ไปพักสมอง ปรากฏว่าผมเปิดในช่องแชทตลอดเวลาใช่ไหมผมเจออะไร เจอแต่ความ toxic แล้วก็ online dating แล้วก็เรื่อง sexual คือ มันสนับสนุนเหรอวะ คือมันไม่ควรมีอ่ะ online dating อ่ะ ผมไม่ชอบ คนรอบข้างก็ไม่ชอบ โปรดรับฟังความคิดเห็นผมด้วย คือผมก็เข้าไปเล่นตามปกติแหละ ผมเข้าไปเล่นใช่ไหม เข้าไปเล่นแบบ คือถ้าผมมาพักอะผมจะต้องเจอกับไอ้พวก online dating อะ บางคนก็อาจจะถามว่า ก็สุ่มเซิร์ฟไปเซิร์ฟอังกฤษสิ ผมก็บอกไปว่า นั่นแหละฮะ มันหายาก ส่วนใหญ่ผมจะเจอแต่เซิร์ฟไทยทั้งนั้น ซึ่งเซิร์ฟไซต์ก็มีแต่ความ toxic อะไร ถ้าใครไม่รู้ว่า toxic แปลว่าอะไรนะ toxic แปลว่าพฤติกรรม มันแปลว่าพฤติกรรมแย่ๆนะครับ พฤติกรรมแย่ๆ แต่อันนี้น่าจะเป็นพฤติกรรมที่แย่มากเลยแหละ ผมแนะนำนะครับแบบ Brookhaven ถ้าใครจะเข้าไปเล่นอ่ะอย่าไปเล่นแบบ online dating นะ เพราะ มันเสี่ยงที่จะโดนแบบ มันแบบเรื่องที่คุณลองเข้าไปดูดิคุณลองเข้า ท่านผู้ชมลองเข้าไปดูลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าใครเจอคำตอบที่ผมถามคำถามไปเมื่อกี้แล้วคุณก็น่าจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหนนะฮะ แนะนำนะฮะ ให้ไปเล่นแต่ห้ามเล่นแบบ online dating นะครับเพราะใครใครเขาก็ไม่ชอบกัน นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะฝากไว้ ผมจะเล่าวันเนี้ย ผมจะเล่าสามเรื่องอะ สามเรื่องที่ผมเจอมากับพวก online dating ใน Roblox แล้วก็พวกแบบต่างๆ แบบอะไรแบบนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องต่อไปเนาะผมจะต่อเรื่องต่อไปเลยแหละ คือเรื่องของไอ้ อะไรอะ Blox Fruits Blox Fruits Blox Fruits ผมเล่นไปใช่ไหมผมสมัยก่อนผมเป็นคนที่ชอบ Blox Fruits มาก โคตรมันสนุก ฟาร์มตลอด แต่มีบางช่วงที่ผมก็เบื่อแล้วก็ไม่ได้ฟาร์มด้วยนะ คือผมก็ฟาร์มไปงั้นแหละ ผมก็ไปไล่ขอผล พี่ครับพี่ครับขอผลนะครับ ตอนนั้นผมเวล400กว่าเนาะ ผมไปขอผล ไม่มีใครให้ผมเลย มีแต่คนโหด ตอนนั้นผมเจอใครก็ไม่รู้ได้ผลสายฟ้า แล้วเอาไปให้คนรวย ไม่เอาให้ผม ผมก็บอกว่า พี่ พี่ผมขอเถอะพี่ ขอเถอะขอเถอะ เขาก็ไม่ได้ให้ เพราะผมก็พูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องแล้ว เขาเป็นคนอังกฤษเนาะ เขาก็ให้คนรวยไปคนรวยก็เป็นคนที่ เป็นคนภาษาอังกฤษซะด้วย ผมก็ตอนนั้นแบบ คิด คือ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง Blox Fruits คือผมเข้าไปใช่ไหมเวลาทุกคนจะเจอปัญหาแบบนี้ไหม คือเวลาผมเข้าไปเล่นใช่ไหม เวลาคุณเข้าไปเล่นหรือผมเข้าไปเล่นเนี่ย มันจะเวลาเราไปสุ่มผลใช่ไหมมันจะมีคนรอเอาผล ใช่ มันจะอยู่ที่เกาะลิง พอมันอยู่ปุ๊บ ผมก็เข้าไปใช่ไหม แล้วมันจะมีพวกแบบสาย PVP มันก็จะมา PVP กันแล้วตอนนั้นผมลืมปิด PVP มันก็ผมกำลังเดินไปสุ่มผล ปรากฏว่าผมได้ผลอะไรรู้ไหม ผมได้ผลพระ ได้พระ กำลังจะเด็ก โดนหมัดซุปฆ่าเฉย ตอนนั้นร้องลั่นบ้านเลยว่า ไอ้สัส คือร้องลั่นบ้านอะผมไม่อยากพูดแบบนี้หรอกคือมัน ไม่ดีอะมันไม่ดีอะประเด็นอะมันไม่ดีมันไม่ดีมากเลยอะ คือผมก็ร้องไปงั้นแหละมาเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายตอนนี้จากลากันคลิปนี้จะมีความยาวสักนิดเดียวแล้วกันผมขี้เกียจลงพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเรียนออนไลน์ปวดตาเหลือเกินเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้ คือช่วงนี้ผมจะลงคลิปน้อยนะครับแจ้งไว้ก่อนผมจะลงคลิปน้อย โอเคกลับเข้าเรื่องต่อเรื่องที่3เนาะ เรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของ map King Legacy อะ King Legacy ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ดีวิดีโอหรืออะไรผมมานั่งฟาร์มให้คนดูเห็นเนี่ย ว่าจะมันควรจะมีอะไรประกอบฉากเนาะ ผมก็เลยมานั่งฟาร์มให้คนดูเห็นเนี่ยแหละมากลับเข้าเรื่อง King Legacy ต่อคือผมเข้าไปเล่นใช่ไหมตอนแรกผมก็ต้องเป็น noob ใช่ไหมผมเป็น noob แล้วผมก็เข้าไปเล่น ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆใช่ไหมผมฟาร์มเวลไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบมีคนสุ่มผลใช่ไหม แล้ว คือตอนนั้นอ่ะผมโชคดีมากๆเลยถ้าแบตผมน้อยด้วยแบตผมมีประมาณ เท่าไหร่วะ 10% แล้วผมไปเจอพวกยูทูบเบอร์หรือไม่ก็พวกพี่ๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะน่าจะคาดเดาเป็นยูทูบเบอร์พวกเขามาหลายคนแล้วเขามาแจกผลตอนนั้นผมได้เห็นหน้าตาครั้งแรกของผลมังกรใน King Legacy ไม่ใช่เห็นหน้าตาครั้งแรกคือผมเห็นตั้งนานแล้วเนี่ยเห็นในร้านค้านั่นแหละแล้วผมก็อยากได้มากเลยคือตอนนั้นอ่ะผมไปแย่งผมไปเอาไม่ทันมันมีคนจองไปแล้ว ผมเจอผลฟีนิกซ์ ผล โมจิ ผลมังกร ผลเทพๆนั่นน่ะเขามาแจกอ่ะ แต่คือประเด็นคือผมกำลังจะได้ผลมังกรแล้วปุ๊บ เชียแบตหมด ตอนนั้นผมแบบใจสลายแบบใจเต้นตุกตักตุกตักตุกตัก ใจเต้นตุกตักตุกตักมากกว่าดูโดจินอีกอะ คือผมใจเต้นตุกตักตุกตักอ้าว ตอนนั้นแบบร้อนมากเหมือนผีเข้าสิงอ่ะ กลับมาที่เรื่องต่อไปอันนี้จะเป็นเรื่องต่อไปแล้วจะเป็นเรื่องอีก2เรื่อง แต่จะรวมเรื่องใน King Legacy เลย คืออันที่2เรื่องที่2ใช่ไหมคือผมก็ไป เล่น King Legacy เหมือนเดิมผมก็ฟาร์มให้เวลมันแบบ พันกว่าแล้วไม่ใช่พันกว่า400ไม่ใช่400กว่า800 900อ่ะผมก็ไปฟาร์มมาใช่ไหมฟาร์มมาเยอะๆมีวันหนึ่ง ผมฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปจนไปโลกใหม่ได้อะ เวล500อ่ะ1,500อ่ะไว้โลกใหม่ได้ใช่ไหมผมไปสักพักไปอยู่สักตอนนั้น Roblox ล่มพอดีใช่ไหม พอ Roblox ล่มพอดีผมก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมผมไปโลกใหม่ได้แค่วันเดียวเอง พอวันต่อไปปุ๊บ Roblox ก็ล่มประมาณ3วัน เกลียด Roblox ล่มตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าผมก็นึกว่า เหี้ยรหัสกูโดนแบนหรือรหัสกูหายวะ ผมก็ไปเล่น TikTok ตามปกติของผมพอผมไปเล่นเสร็จปุ๊บผมก็เจอแต่ข่าวปลอมๆโง่ๆของชาว TikTok ที่ตะลึงว่า Roblox มึงล่มได้ไง นั่นแหละผมก็ไปเจอแบบนั้นแหละผมก็เชื่อเขาเนาะผมเชื่อผมตอนนั้นผมอยากด่าสมองเลยว่าไอ้งูมึงจะไปเชื่อทำไมมันเป็นข่าวปลอม สมองผมก็ สมองผมเออเนาะ พอบนเสร็จปุ๊บ พอ Roblox กลับมาได้แล้วผมก็เล่นไปสัก 3-4 วัน1 สัปดาห์ได้อะผมเล่นไปอะมีวันหนึ่งเว้ยผมไปที่โลกใหม่ผมเล่นของผมดีๆผมไปลงดันใช่ไหมผมลงดันเสร็จเซิร์ฟนั้นมันเป็นเซิร์ฟผลเกิดพอดีและยังไม่มีใครมาเก็บผลเลยเพราะคนอาจจะคิดว่าเป็นผลกาก ผมเดินไปเดินมาแถวๆเกาะแรกเกาะพระเกาะวาโนะผมเดินไปแถวๆเกาะนั้นพอปุ๊บผมได้ ตาผมเนี่ยไปสะดุดกับผลอะไรก็ไม่รู้สีฟ้าๆมีปีกใต้ต้นไม้ ที่หน้าเกาะแรกผมก็เลยลองเดินไป ลองบินไปดูลองใช้ผลยางล่าง Snake Man บินไปดูโอ้ผมลืมบอกนะครับตอนเวล 1,000 ผมทำ Snake Man นะฮะแล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมทำเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เดินไปที่ต้นไม้ผมสงสัย ผมได้ ร้องรั่นบ้าน ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ผมร้องลั่นบ้านเด็กตอนนั้นไม่มีใครอยู่ผมอยู่ในห้องผมอะ คือแบบ ฟีนิกซ์ ที่ตามหาแกมานานแจ็คผมก็รีบเก็บไม่สนใจรีเจนรีจี้ไม่ บิวอะไรอารมณ์ไม่มากเพราะตอนนั้นมันกำลังจะมีคนมาฆ่าผมและแย่งผลผมไป ผมก็แบบ smoking แดกไปเลยฮะผมก็เลยแดกไปเลยแล้วผมก็ได้ผลฟีนิกซ์มาเนี่ยแหละฮะแล้วผมก็ฟาร์มฮะแต่ผมจะอ่านผมบอกอะไรให้นะฟีนิกซ์ลงดันดีนิดนึงนะ คือถ้าเราเอาไปฟาร์มมันจะไม่ค่อยดีประเด็นมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเป็นผลฟีนิกซ์อะเนาะมันจะเป็นผลสาย heal อะเป็นผลสาย support สาย heal อะ แต่ผมแนะนำนะถ้าใครอยากไปตีเจ้าทะเลแล้วอยากได้3ดาวหรือไม่ก็เคียวหรือไม่ก็อะไรอย่างอื่นเนี่ยแนะนำนะให้ผลฟีนิกซ์หรือไม่ก็ผลแก๊สหรือไม่ก็ผลมังกรนะฮะไป ใช้ในการตีเจ้าได้ดีเลยนะเพราะว่าผลฟีนิกซ์เนี่ยเวลาเราเปิด skill ไอ้ ร่างเต็มใช่ไหมเราก็จะแบบ กลายเป็นนกฟีนิกซ์สุดหล่อเท่ นกของเมาโก้พอเรากลายมันเสร็จปุ๊บ นั่นแหละฮะ ก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น คือ ถ้าเราแบบ ใช้ skill อื่นหรือใช้ skill ดาบหรืออะไรเนี่ยถ้าเราถือดาบเราจะถ้าเราฟันดาบถือดาบใช้ skill ดาบมันจะไม่โผล่ออกมาแล้วมันจะเป็นร่างฟินิกซ์แบบนี้ตลอดเวลาเลยแต่ถ้าเราตายมันก็จะกลายเป็นร่างมนุษย์ ใช่ถ้าเราตายมันก็จะกลายเป็นร่างมนุษย์ แล้วตอนนั้นอ่ะผมไปตีเจ้า ได้แต่กล่องเกลือ เกลือ เกลือ เยอะจะจัดกดเกลียด เกลียดจิ๊บหายเลย กดเกลียดเลยผมไปตีเจ้าตีตั้งนานตีเจ้าผมไม่ได้ตีเจ้าแล้วก็ไม่ได้ตังค์จากการตีเจ้าด้วยว่าผมตีเจ้าไม่โดนไงผมตีไม่โดนปุ๊บผมก็แบบเศร้า โอ้ my god ตีเจ้าแต่ละตัวตู้ต้องเวลเต็มแน่เลย คือมันจะเพิ่ม แบบ ยังไงวะเป็นแบบ ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นประมาณ3 ล้านทุกคนลองคิดดูดิ3 ล้านคุ้มค่ามาก คุ้มค่ากับคนที่เวล 1,500 แล้วก็เยอะๆด้วยคุ้มค่าแต่ผมตีไม่โดนสักตัวตอนนั้นร้องไห้ร้องบ้าน ทำไมเจ้าตีไม่ได้เจ้า เจ้า เจ้า ผมก็ร้องลั่นบ้านแบบนั้นแหละ แล้วผมขอ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขอฝากเพจซูเปอร์ไก่ช็อป ร้านบริการ เติมเกมซื้อขายรหัสเริ่มต้นที่100 บาทขึ้นไป สามารถไปตามกันได้ที่ เพจ ซุปไม่ใช่เพจดิ กลุ่มซุปเปอร์ไก่ช็อปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบุย